สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณอ้ำกับคุณแอมเนี่ยเหมือนเขาเขาเขาห่างกัน
อ่า
เขาห่างกันไปสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วก็หมายถึงว่าเอ๊ะหลายๆคนก็รอลุ้นเมื่อวันที่ห้าธันวาคมเป็นวันเกิดของคุณอ้ำพัชราภาเนี่ย
ใช
อืม่
ว่าคุณแอมจะมาร่วมงานวันเกิดหรือเปล่า
ปรากฏมาไหมเจ๊
ปรากฏไม่ได้มา
อือ
อ๋อ
คุณแอมก็ไม่ได้มาร่วมงานวันเกิดอีกจนเมื่อคืนนี้กลุ่มบรรดากลุ่มของคุณนายอ้ำหรือเพื่อนๆของคุณนายอ้ำรวมถึงแบบว่ามาดามได้มีโอกาสไปเห็นในอินสตาแกรมของคุณหนิงปณิตา
หือ ค่ะ
ครับ
พอดีคุณแอมคุณแอมเนี่ยนะเขามีการโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมเหมือนกันว่าขอบคุณที่คอยติดตามและให้กำลังใจเราสองคนมาโดยตลอดนะฮะเราได้มีโอกาสนั่งคุยปรับความเข้าใจกันเรารู้นะฮะว่าความรู้สึกที่เรายังเหมือนเดิมตลอดสองเดือนกว่าๆที่ผ่านมา
อืม
ต้องขอโทษอีกครั้งที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเพราะเป็นเออเป็นเพราะอยากให้เวลากับตัวเองได้คิดทบทวนแต่วันนี้เราสองคนได้รู้แล้วว่าผมไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่นะฮะเราจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
โอ้โหก็
อืม
ในฐานะผมฟังแล้วผมก็อยากให้ทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
กลับมารักกันเหมือนเดิมนะครับผม
เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม
ฮะ ไม่ผมชอบคู่นี้
เธอคิดว่า
ผมตามอินสตาแกรมพี่แอมด้วย
ผู้หญิง คุณแอมเนี่ยรวยระดับนี้หล่อขนาดนี้ยายอ้ำเนี่ยสวยขนาดนี้รวยขนาดนี้
อืม
โอ้ยให้เลิกกันไปให้ตายไงเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หาใหม่ได้
ไม่แต่อยากให้เขารักกันไงเขาเป็นคู่ที่น่ารักเจ๊
แต่ก็
สรุป
เออ
น่ารัก
สรุปสรุปว่าอันนี้ก็คือ
กลับมารักกันเหมือนเดิม
ก็คือยังไม่ชัดเจนใช่ไหมว่าเลิกหรือจะดี
ก็น่าจะ return แล้วล่ะตอนนี้น่าจะกลับมาคุยกันหรืออะไรอย่างนี้
ชัวร์เปล่า
ค่ะ
นะเพราะเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยเขาแสดงความยินดีกันเป็นเรื่องเป็นราว
อื
นะคู่นี้เหมือน
อืม
ม
แบบ ถ้าจะพูดจริง แอมน่าจะเป็นผู้ชายที่ทนอ้ำได้เยอะที่สุด
ไม่แล้วหน้าเขาคล้ายกันด้วยเหมือนเนื้อคู่กัน
เออ
หน้าเขาคล้ายๆกัน
นี่ดูสิ
เนี่ยเห็นไหม
เนาะน่ารักก็ถือว่าก็ลุ้นกันไปก็ขอ
อืม
จริง
ให้ขอให้รักกันนานๆนะคะซึ่ง ปกติคู่ทั่วไปเรื่องการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืมอ๋อเหรอ
นะใช่
จากคุณมีประสบการณ์ตรง
โอ้ประสบการณ์ตรงเลยล่ะค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ เขารักกันแล้วครับ
<laughs> เขารักกันมาก
ผมไปเห็นมาแล้ว
ละ
เห็นอะไ
พี่เป๊ก
พิตตี้
ร
พี่เป๊กพูดถึงพี่ย่าแบบว่า
พูดว่าอะไร
คุยกันใน WhatsApp
มีบอกว่าอะไรนะอย่าบอกใช่ไหม
แล้ววันนั้น
<laughs> อย่าบอกเมียพี่นะเดี๋ยวกูตาย
แล้ววันนั้นวันนั้นใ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 นเรือพิตตี้เยอะไหม
พี่ตีเยอะอยู่เยอะอยู่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เน็ตไอดอลเน็ต
สี่คน
เน็ตไอด
ไอดอล
เน็ตไอดอลสี่คน
อล เน็ตไอดอลสี่คน
แจ็ค แจ็คกระดีกระดามา
ถ้าสมมติสรุปแล้วเน็ตไอดอลสี่คนเป็นแฟนพี่เป๊กหมดอะไรจะเกิดขึ้นวะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ฮะถ้าสมมติแบบว่าเหมือน
จะมาพูดที่คิดทำไมล่ะ
เหมือนเราเล่นเกมอะ
ก็ไม่ต้องกลัว
แล้ว ตอนจบแล้วแบบว่าเด็กทั้งสี่คนนั้นเป็นแบบ อีหนูของพี่เป๊กอะ
ก็ระเบิดลงไงระเบิดลงเลยไงตู้มจบเรื่อง
สมมตินะ
<laughs> ดีป่ะ
เคยไหม
เคยอะไร
เคยป่ะ อะไรอุ๊ยอีแจ็ค
เคยอะไร
ไม่จริงไม่จริง
อีแจ็คบอกว่าใช่
อะไร
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 มีอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่จริงพี่เป๊กเขารักพี่อันนี้พูดตรงเลย
ฮะ อืม
อืม
คือรัก
รักหลายคน
รัก รักมากกับรักหลายคนเนี่ยมันมีมันมีนะ
รักมากอยู่บนหิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ จนแบบว่า untouchable หรือแบบแตะต้องไม่ได้
อ่า
กับแบบต้องการจะแตะต้องเนี่ยมันก็มีนะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณเป๊กเขานัดคุยกับคุณเลยนะ <laughs> คุณระวังนิดนึงนะ ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับ แค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะ คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ